อ๋อลงให้หนูลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณ
อ๋อ
เขาไหว้พระอยู่ค่ะเดี๋ยวเขาลงมา
เออเดี๋ยวลงมาไหว้พระเมื่อกี้ไหว้พระเพิ่งเสร็จ กำลังไปไหว้อยู่อีกจุดหนึ่งที่บ้าน อ๋อวันนี้มามาสัมภาษณ์เหรอครับมาสัมภาษณ์คุณธนบดีเหรอ หรือว่ามา
มาพูดคุย อย่าคิดว่าเป็นการสัมภาษณ์เลย
อ๋อเป็นการพูดคุย ดีฮะดี
ไม่ได้เป็นทางกงทางการอะไรหรอก
เป็นการพูดคุยทั่วไป
ครับ
อ๋อดีใจจังเลยนะที่มา <laughs>
ถ้าจะเข้าไปข้างในต้องต้องคุณธนบดีเขาต้องเข้าไปด้วยเนาะ
เออใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้ช่างอ่าพ่อพายเนี่ย กำลังตกตกมันหนักอยู่งั้นเรียนเชิญครับมานั่งรอตรงนี้ก่อนครับมามา เนี่ยฮะเดี๋ยวผมหาน้ำให้ทานครับ นี่ฮะ นั่งรอกันครับเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เขาก็ลงลงมาฮะนั่งนั่งรอกันฮะ เนี่ยนั่งนั่งนี่ฮะนี่ฮะ ดูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทานน้ำหาน้ำไม่ให้ทานฮะ
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ ต้องผ่านการทำงานที่ มาด้วยนะ
ต้อนรับแขกอยู่
โอ้ต้อนรับผมแขกด้วย
นี่ครับผมนี่น้ำดื่มครับผม
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีพี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
คุณลุงช่องเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดู
นี่ฮะ คุณลุงมาขอสัมภาษณ์ นะฮะ คุณธนบดีนะ อ่ะระหว่างรอเราก็ให้นั่ง รอก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณธนบดีกำลังไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอยู่
เราก็แอบถ่ายเขาเขาก็แอบถ่ายเราเมื่อมียูทูบเบอร์เข้ามา ถ่ายทำซึ่งกันและกันเขาถ่ายเราเราถ่ายเขาแรกนี่กันไปมา
พอพอคุ้นคุ้นไหมครับช่องมานาสตอรี่พอคุ้นคุ้นไหมฮะ
คุ้นๆก่อนมาก็ดูอยู่
โอ้เหรอครับ
ช่องเลย
โอ้จำจำติดแล้วใช่ไหมช่องมานาสตอรี่เนี่ย โอ้ขอบพระคุณครับ
ก็เห็นพอขึ้นชื่อว่า พ่อพลายเอกชัยมันก็ขึ้นหลายช่องอะค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
คนคนไม่ต้องให้คุณยายถือตัวเองตัวเองถือ
วันนี้มาขายอยู่สามห่อเนี่ย
ของแท้ไหมครับคุณยาย
หมดแล้วใช่ไหม
ของแท้ไหม
ของแท้
เดี๋ยว
แท้
เอาลุงนนท์ชิมหน่อยผมไม่มั่นใจว่าเผ็ดไม่เผ็ดเนี่ย
ไม่อ๋อลุงนี่รู้จักพริกป่นเป็นอย่างดีทุกชนิดไม่ว่าจะพริกขี้นงพริกขี้หนูอะไรต่างๆ
ฮะ
อันนี้มันดอกไอ้นั้น
ไม่พริกไง
ของแท้ต้องเผ็ดแน่นอนนะ
นี่นี่เอามาไว้ชงกิน
เผ็ดเนาะ
พริกจินดา
นี่เขาเรียกดอกอะไรนะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้โอ้แปลกๆเลย
ผมเรียกว่าธาตุขันธ์ มีอยู่ก่อนก่อนที่จะเกิดสรรพสิ่งทั้งหมด
อ๋อ
ในเอกภพนี้ พลังงานบริสุทธิ์และส่วนที่เป็น
คุณยายเนี่ยขายพริกมานานหรือยัง
โอ้ยสามสิบปีแล้วมั้ง
ปกติ ขายพริกมาสามสิบกว่าปีแล้วเหรอ
จ้ะ
จริงๆเหรอ
อันตำให้น้องไผ่ไปขายโรงงานกระเบื้องแล้วลูกไผ่ก็ไปขายอันโรงงานกระเบื้อง
ไม่ใช่เพิ่งมาตำใช่ไหม
จ้าตำมานานแล้วจ้ะ
สามสิบปีตั้งแต่คุณยายยังสาวนี่นะ
ตำมากะว่าสามสิบปีละมั้ง
เคล็ดลับทำให้พริกเผ็ดต้องทำยังไง
เอาพริกจินดาจ้ะ
อ๋อต้องเป็นพริกจินดา
จ้าพริกจินดา
อืมนี่คือเคล็ดลับเลย
เออยายอย่างดีซื้ออย่างที่ว่าเด็ดควรแล้วยายซื้ออย่างดีมาตำแล้วก็มีน้องอยู่เจ็ดคนเขาไปทำงานกันเขาก็ให้คุณยายตำให้เขาคนละครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาไปถุงไปขายที่โรงงาน
จ้ะดอกน้องไผ่ไปขายดอกไม้ไฟให้ โรงงานดอกไม้ไฟ
อ๋อ ครับ ตำขาย
ตำขาย
จนร่ำจนรวยทุกวันถึงทุกวันนี้เนาะ
<laughs>
เออรวยหรือยังครับคุณยายตกลง
ก็มีอยู่ตังยายอ่ะ
ก็ก็มีอยู่อ๋อ
<laughs> แต่ยายก็หาไว้อะไปหาหมอเบิ่งก็ซื้อนมซื้ออะไรอยากจะได้อะไรยายก็ซื้อ
อ๋อตอนนี้เอ่อ นะฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาโต๊ะมานั่งก่อนแป๊บนึง อ่ะต่อครับคุณยาย ตำมากว่าสามสิบปีแล้ว
ตำพุ่นละตำมาเก็บถึงแล้วล่ะเนี่ย
อ๋อเราได้ต่อยอดอย่างอื่นอีกไหม
ยายไม่มีอะไรหรอกยายแค่ตำพริก น้องไผ่สั่งไปโรงงานดอกไม้ไฟให้นี่ก็ตำให้เขาอย่างเงี้ยไม่ได้ตำทุกวันหรอกจ้ะ
ครับ
ไม่ได้ตำทุกวัน
อืมไม่ได้ตำทุกวัน
เออนานๆค่อยตำทีอย่างเงี้ย
อ๋อ งั้นก็ก็พอมีตังค์แต่ว่าไม่ก็ก็ไม่เยอะสิ
<laughs> จ้า
อ๋อพอได้ไป
เออเก็บไว้เป็นของเจ้าของเองแล้วก็อยากไปหาหมอก็ไป
ซื้อหยูกซื้อยา อ๋อ อ๋อ
กระตังคุณยายเองไป
อ๋อ
เอาเองของคน เจ้าของไปเองไปไหนกับของเจ้าของทำบุญทำทาน
ครับ พอได้อยู่ได้กินงั้นก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
เออไม่ได้ไม่ได้ขอลูกไม่ได้อะไรยายหาของยายเอง
อ๋อ เราก็มีเงินเดือนของเราอยู่แล้ว
ทำบุญ เออมีเงินเดือนอยู่จ้ะหกร้อย
คน โอ้เดือนละหกร้อยเลย
จ้า
อืม
เดือนละหกร้อยจ้ะ
อืมแล้วก็รายได้จากการขายพริก จินดาพริกผงเนาะ
จ้า จ้า
วันนี้วันนี้ขายขายดีไหมวันนี้
เหลือสองถุงนั่นน่ะ
เอ้าเหลือสองถุงเองเหรอ
พริกเม็ดเขาเหมาไปหมดแล้วอ่ะพริกเม็ดอ่ะ
โอ้ ถือว่าตั้งแต่ออกสื่อมาเนี่ยเป็นที่รู้จักไหม มีคนมาที่ศูนย์ช้างเนี่ยมาเจอคุณยายไหม
มาเจอคุณยายเขาบอกว่าเขาเห็นอยู่ในโทรทัศน์เขาเห็นยายตรงไหนรู้เขาเห็นว่า
โอ้
สองพี่น้องใช่ไหมสองพี่น้อง ก็ว่าสองพี่น้องน้อง
อ๋อมีคนจำได้
มีคนเขาจำได้
ครับ
เขาถามยาย
เขา อ๋อ เขาก็เลยสนับสนุนซื้อพริกคุณยาย อืม
จ้า
วันนี้ก็วันนี้เอามากี่ถุงวันเนี้ย
วันนี้มันแปดถุง
อ๋อ
แล้วก็เก้าถุงเก้าถุง
โอ้วันนี้เก้าถุง
เก้าถุง
วันนี้เหลืออยู่สองถุง
จ้ะเหลือสองถุง
โอ้เก้าขายไปสองเหลือเก้าถุงขายโอ้ขายไปเจ็ดถุงแล้วเนี่ย
อืมจ้ะ
โอ
เป็น้ถุงละร้อยมาถุงหนึ่ง
โอ้ถุงอะไรมาถุงหนึ่ง
<chuckles> จ้ะแล้วก็พริกเป็นเม็ดๆนั่นแหละสิบถุงจ้ะเขาเหมาไปหมดแล้ว
เออ อ๋อมีเขาเหมาไปแล้ว
มีคนเหมาไปแล้ว
โอ้ดีจังเลยถ้าขายดีอย่างงี้ทุกวันดีไหมคุณยาย
ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้อันฉันก็มากลับไปนี่จะให้น้องตำให้
อ๋ออ๋อเมื่อกี้เห็นโทรศัพท์ไปเนี่ยโทรไปบอกน้องสาวให้เตรียมของไว้รอแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่มีโทรศัพท์ฉันไม่รู้หนังสือไม่ได้ใช้โทรศัพท์
อ้าวเหรอ แล้ว แสดงว่าเขียนจดหมายน้อยให้ลุงปรีชาขี่มอไซค์ส่งไปให้แล้วเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้ฉันไม่รู้จักใครหรอก
เหรอเอ้ยลุงลุงลุงเออลุงมนัสน่ะเมื่อกี้ ให้หลานขี่มอไซค์เอาไปให้แล้วไปส่งให้จดหมายน้อยไปให้น้องสาวเลยไม่ใช่เมื่อกี้
ไม่ใช่
เหรอบอกว่าทำพริกอีกยี่สิบโล ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs>
อ๋อไม่ใช่อ๋อก็คือ
เดี๋ยวฉันกลับไปเองแล้วฉันไปทำเอง
อ๋อกลับไปเองค่อย ก็ค่อยไปบอกเขาอีกทีนึง
ไปทำเองทำเอาคนเดียว <laughs> ทำเอาเอง
อ๋ออ๋อรอบนี้ อ๋อรอบนี้ทำคนเดียวเลยอ๋อแล้วแล้ว
เดี๋ยวก็ให้คั่วฉันคั่วแล้วน้องเป็นคนตำให้
คุณ อ๋ออ๋อยังยังเป็นอ่าธุรกิจสองพี่น้องอยู่ บุญยังบุญยืน
สองพี่น้อง จ้ะ
บุญยืนก็คือน้องสาว
น้องสาว
เออคนที่มาวันนั้นใช่ไหมเป็นคนตำให้
จ้ะ
เราก็เป็นคนคั่ว
จ้ะ
ของเรามีอยู่ที่บ้านอยู่ซื้อมาสต็อกไว้อยู่
มี
อ๋องั้นก็ ไม่ขาดเนาะพรุ่งนี้มาก็ได้ซื้อแน่นอน
จ้ะ เออให้ลูกพาไปซื้อมาแล้ว
นะ
<chuckles> ให้ลูกพาไปซื้อมาแล้ว
โอ้งั้นคนที่ตั้งใจมาซื้อของคุณยายพรุ่งนี้มีของขายแน่นอน
จ้ะ
อืมวันนี้จะเร่งมือตำให้ เยอะๆเลย ตำให้เยอะเลยแล้วก็เอามาขายพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้วันเสาร์คนน่าจะมาเยอะ
จ้ะ
สองถุงนี่บ่ โอ้ คอยกินเผ็ดเว้ยตัว คอยกินเผ็ดบ่ได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก่อนเนี่ยช่วยคุณยายประชาสัมพันธ์นี้ไปก่อนให้คนเขาพอมีกำลังซื้อเขาได้ช่วยสนับสนุนคุณยาย เออเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้ว เออ
อือฮึ
เอาเอาขอบคุณคุณยายครับผม
จ้าฉันพูดไม่ค่อยเป็นหรอกจ้ะ
ครับสวัสดีครับ เอาสุดท้ายนี้อยากจะบอกคนที่เขามาซื้อยังไงที่เขามาซื้อพริกเราเนี่ย จะขอบคุณอะไรยังไงไหม
ขอบคุณเขาขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแค่เนี้ย
แค่นี้ละ
ไม่อวยพรเขาหน่อยล่ะ
อวยพรว่าให้เขาโชคดีว่าเดินทางรอดปลอดภัยอะไรอย่างนี้จ้ะ
เอาแค่นี้บ่
จ้ะ
ไม่ไม่ให้รักให้เขารักษาสุขภาพเดี๋ยวบ่
อ้าวก็ขอให้เขามีความสุขความเจริญอะไรอย่างนั้นยายก็พูดไปยายพูดไม่ค่อยเป็น
อ๋อแต่ว่าเขาออกมาจากใจทุกอย่างก็
จ้ะ
อ่าขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนคุณยายเนาะ
จ้า
แล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คนที่ซื้อพริกเนาะเดินทางมาเยี่ยมพ่อพลายเอกชัย
จ้ะ จ้า
แล้วก็เดินทางปลอดภัยไปกับแคล้วคลาดนะอันนี้จากใจคุณยายบุญยังนะครับอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะสวัสดีสวัสดีค่ะเลยครับสวัสดีค่ะ
จ้า อืม สวัสดีค่ะ
ครับนี่จากใจคุณยายครับอ่ะสวัสดีครับ